วันนี้คนเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นกะมา ท่าเบิ่ง การแห่รอบท้องสนามหลวงเนาะนี่ครับ ก็เป็นริ้วขบวนวันนี้ก็จะโชว์ครับวันนี้จะโชว์ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับชมครับในช่วงเย็นนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมา จับจองพื้นที่ แต่ก็จะแห่รอบท้องสนามหลวงนะครับ วันนี้คนมาเยอะจริงๆครับบางคนก็จะเข้าไปที่เวที EDM ครับด้านนี้เป็นเวที EDM ครับครับ ในช่วงค่ำนี้ม่วนจอยอย่างแน่นอนเนาะนี่ครับ โอ้โห คนหลั่งไหลมาเที่ยว งานมหาสงกรานต์อยู่ที่ท้องสนามหลวงครับพี่น้องนี่ครับ เยอะจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับใกล้เริ่มแล้วครับ ต่อไปก็จะ แห่เนาะแห่โชว์ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับชมครับ โอ้โหด้านพื้นก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ นี่ครับ ม่วนจอยอย่างแน่นอนในช่วงค่ำนี้ครับ นี่ครับ เรามาด้านนี้ก่อนเนาะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มารอชมนะครับวันนี้ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อ วันนี้คลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมนะครับ การแห่ริ้วขบวนรอบท้องสนามหลวงโชว์ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับชมครับ เป็น ขบวนที่1สายน้ำบันดาลสุขนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ก็เป็นพญานาคเนาะนี่ครับบอกใหญ่ครับ ด้านพื้นก็เป็น สีสันแห่งฤดูกาลก็เป็นพวกผลไม้ครับ นี่ ด้านพื้นกับเสื้อสางทรงสางเป็นเด็กไทยเนาะแล้วก็ถือปืนฉีดน้ำครับ โอ้โหปีนี้จัดเต็มอย่างแน่นอนปีนี้นี่ครับ เป็นพญานาคครับนี่ครับพี่น้อง เมืองไทยทำอะไรยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ สุดยอดนะครับนี่ครับ สายน้ำบันดาลสุข โอ้โห ตอนนี้ก็เต็มคาราเบลครับ เยอะจริงๆ นี่ครับด้านหน้านี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับ แต่บ่าวนัทจะไม่อยู่ในท้องสนามหลวงนะครับจะออกไปข้างนอกนะครับจะออกไปม่วนจอยอยู่ด้านนอกดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ภาพบรรยากาศก่อน การแห่เนาะ เมื่อวานนี้ก็ เป็นการแห่มาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ วันเปิดงานเนาะเมื่อวานนี้แต่วันนี้ก็เป็นรอบโชว์ครับวันนี้ก็โชว์ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ชมนะครับ นี่ครับ แบบนี้โลกต้องตะลึงอย่างแน่นอนครับ มหาสงกรานต์ World Water Festival ครับ วันนี้คนเยอะทุกที่นะครับทั้งสีลมทั้งเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนสยามสแควร์ แล้วก็ที่ข้าวสารวันแบงคอกครับ วันนี้คนก็เต็มทุกที่นะครับวันนี้ แต่ที่ข้าวสารในรอบเย็นบ่าวนัทไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ไหมนะครับคิดว่าคนต้องมาเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างแน่นอนครับอยู่ที่ข้าวสารนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นทุเรียนครับ สุดยอดไอเดียของคนไทยเนาะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับก็มีมาเกงครับนี่ครับก็มีมาเกงถ้า ภาษาไทยเนาะก็เรียกว่า ส้มโอเนาะ มีมาเกงหรือว่าส้มโอครับนะครับ ใกล้เริ่มแล้วครับนี่ครับ เป็นขบวนต่างๆก็มีอยู่8ขบวนนะครับ แต่ไฮไลท์ก็คือรถแห่นะครับรถแห่ก็คือไฮไลท์ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมากครับรถแห่ครับม่วนจอยอย่างแน่นอนครับนี่ครับ มนต์รักลูกทุ่งครับด้านพุทธก็เป็นเวที EDM เริ่มขึ้นแล้วครับนี่ครับเริ่มเปิดเพลงนะครับเริ่มฉีดน้ำนะครับ EDM ครับ ครับ นี่เป็นรถแห่หมอลำซิ่งครับนี่ครับรถแห่หมอลำซิ่งตุ๊กตุ๊กนะครับนี่พี่น้องนี่ครับ โอ้โหเก๋ไก่เนาะนี่ครับ ออกแบบเป็นตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ครับนี่ครับ รถแห่หมอลำซิ่งนะครับ อย่าฉีดใส่บนัดเด้อ <laughs> เดี๋ยว ไม้กันสั่นเสียอีกนะครับ <laughs> แต่คลิปนี้ก็ใช้ ไม้สายนะครับ ในการถ่ายทำคลิปนี้นะครับนี่พี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ งามเด้ครับนี่ครับตกแต่งอย่างเก๋ไก๋อย่างสวยงามครับนี่ครับ ว้าวนี่ครับ อันนี้เป็นขบวนอะไรเอ่ยด้านนี้นี่ครับ ด้านนี้เป็นขบวนอะไรเนาะลืมครับ <laughs> นี่ครับ ขายาวๆอ๋ออันนี้เป็นปลากัดครับเป็นปลากัดไทยนะครับเป็นปลากัดแสนสวยนี่ครับ นี่เป็นปลากัดไทยปลากัดแสนสวยนะครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวครับแต่ส่วนมากถ้ามาที่ท้องสนามหลวงส่วนมากก็เป็นคนไทยครับนี่ครับ ถ้าชาวต่างชาติก็พอมีบ้างนะครับ ส่วนมากเพื่อนก็จะไปแถวปูนครับไปแถวสีลมไปแถวข้าวสารครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ ปลากัดไทยด้านพุ้นก็เป็นยักษ์ถือปืนครับ ถือปืนฉีดน้ำครับนี่ครับพี่น้อง ก็มีอยู่8ขบวนนะครับ ก็ขอฝากให้ FC ช่วยเข้ามาคอมเมนเดอร์ว่า ใช้ไม้สายตัวนี้มาถ่าย ทำตอนที่คนหลายๆแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ซุ้มเสียงเนาะหล่อบ่เนาะซุ้มเสียง <laughs> แต่เสียงแหบแห้งนะครับตอนนี้ เลาะหลายเนาะเลาะหลายเบ้าหลาย <laughs> นี่ครับเป็นผู้สาวนะครับพี่น้องเป็นผู้สาวเริ่มแต่งตัวครับนี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้นะครับ นี่ด้านนี้ก็เป็น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ ใส่เสื้อฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินา โอเคเรามาทางด้านยักษ์กันดีกว่า มาทางด้านยักษ์กันดีกว่าแล้วค่อยกล่าวลา FC เนาะคลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆนะครับ ก็อยากจะให้ครบทุกบรรยากาศนะครับ แต่บ่าวนัทยังไม่ได้ไปที่วันแบงคอกนะครับ ถ้า คลิปนี้ถ้าไม่ได้ไปหรือว่า ปีนี้ไม่ไปก็ห้ามว่ากันเด้อทางวันแบงคอกนะครับ <laughs> เพราะว่าแบ่งเวลาไม่ได้จริงๆครับ อยากไปทุกที่นะครับนี่ครับ มหาสงกรานต์ ก็เป็นยักษ์ ถือปืนฉีดน้ำนะครับ เสียงดังจิมจิม นี่ครับพี่น้องบางคนก็จะไปที่เวทีกลางครับเวทีกลางก็มีคอนเสิร์ตครับวันนี้ก็มีลำไยไหทองคำครับวันนี้นะครับ โอ้โหนี่ครับ เรามาด้านยักษ์กันดีกว่าแล้วค่อยกล่าวลา FC แล้วก็ปิดคลิปเนาะแล้วก็รอชม การโชว์ของริ้วขบวนนะครับในช่วงคิดว่าน่าจะไม่เกิน 6:30 นนะครับ ตอนนั้นแสงได้เนาะ แสงสีได้แล้วก็มันไม่ร้อนนะครับนี่ <laughs> เบาฝรั่งฉีดน้ำอย่าฉีดใส่กล้องเด้อขอร้องขอร้อง <laughs> วันนี้ ห้ามฉีดใส่ไม้กันสั่นนะครับ โอเคเรามาด้านนี้กันก่อน sorry sorry นี่เป็นยักษ์ ถือปืนยักษ์ถือปืนฉีดน้ำ ชอบเหลือเกินชอบฉีดใส่ไม้กันสั่นนี่ <laughs> โอเคนะครับทุกคนนี่ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อวันนี้กับเพียงแค่พาพี่น้องมาชมภาพบรรยากาศก้อนการแห่ริ้วขบวนเนาะนี่ครับด้านนี้ก็เป็นช้างครับเป็นช้างไทย เป็นริ้วขบวนช้างไทยแสนรู้นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ช้างไทยแสนรู้ นี่ครับปากาศไทยด้านนี้ สวัสดีปีใหม่ไทยด้านพูนครับ ด้านนี้ก็เป็นยักษ์นี่ครับ โอ้โหเก๋ไก่เนาะนี่ครับ สุดยอดไอเดียของคนไทยนะครับนี่ครับ แต่ยักษ์นี้ก็ฉีดน้ำได้นะครับแต่วันนี้ก็ยังไม่เปิดเนาะนี่ครับ โอเคนะครับทุกคน ถ้าใครชอบอกชอบใจคลิปนี้ก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ เดี๋ยวต่อไปจะออกไปด้านนอกไปรอที่ท้องถนนเนาะ แถวหน้าวัดพระแก้วนะครับแล้วก็จะได้ถ่ายทำ ภาพบรรยากาศการแห่ แบบม่วนจอยม่วนจอยนะครับ เริ่มค่ำก็เริ่มมีเสียงเพลงดังอื้ออึงนะครับทุกคน โอ้ยเบาหลาย <laughs> คอแหบแห้งครับตอนนี้ FC หลายคนก็เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงซุ้มเสียงครับ <laughs> นี่ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆนะครับเมืองไทยครับอันนี้ก็เป็นขบวนอะไรเนาะ ที่เกี่ยวกับแซ่บๆนะครับ <laughs> ลืม <laughs> โอ้ยนอนลืม <laughs> ขบวนแซ่บๆคืออะไรเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้ก็เห็นอยู่วานนี้นี่ครับ ไม่มีป้ายเนาะนี่ครับ โอเคโอเคทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อซ้ำบ่ายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย